หลวงปู่ชื่น ติคญาโณ วัดตาอี อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สมัยเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้โลกเกิดกลียุค ยิ่งประเทศเล็กประเทศน้อยได้รับผลกระทบมากที่สุด นอกจากจะข้าวยากหมากแพงแล้ว ประชาชนยังต้องรับกรรมหนักเพราะครอบครัวแตกสลาย เนื่องจากความแร้นแค้นยากจนเป็นสาเหตุใหญ่ ครอบครัวของหลวงปู่ชื่น ติคญาโณ ซึ่งเป็นชาวกัมพูเจียก็ได้รับความรุนแรงของไฟสงครามเช่นเดียวกัน ทำให้ญาติพี่น้องของหลวงปู่ชื่นลับหายตายจากไปหลายคน ซึ่งประเทศกัมพูเจียณขณะนั้น ร้อนระอุเป็นไฟแบบสุดๆ จนดูโหดร้ายไปซะทุกอย่าง ทำให้หลวงปู่ชื่นเกิดความเบื่อหน่ายจึงเดินธุดงค์เข้ามายังแผ่นดินประเทศไทย ที่มีแต่ความสงบร่มเย็น หลวงปู่ชื่น นามเดิมคือชื่อชื่น นามสกุลศรีโสด เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิบเอ็ดปีมะเมีย ตรงกับปีพ.ศ. สองสี่หกหนึ่ง เกิดที่บ้านหินกอง อำเภอหินกอง จังหวัดสวายศรีโสพล ประเทศกัมพูเจีย โยมบิดาชื่อนายชุบ โยมมารดาชื่อนางพิมพ์ศรีโสด มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันถึงเจ็ดคน นั่นก็คือ นายเรียว นายโพ นายบุญ นายเกิด หลวงปู่ชื่น นางยอด และนางยาว ครอบครัวมีอาชีพทำนาทำไร่ตามประสาชาวบ้าน ในชนบททั่วไปของชาวเขมร ชีวิตในวัยเยาว์ นิสัยท่านเป็นคนใจบุญ มีความสุขุมลุ่มลึก และมีใจอบอ้อมอารี ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ทั้งยังมีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็ก พออายุได้สิบห้าปี ก็ได้ขอบิดามารดาออกบรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งบิดามารดาไม่ขัดข้อง ท่านจึงได้บวชเป็นสามเณรณวัดในหมู่บ้านเกิดของท่าน หลังจากบวชเณรได้ระยะหนึ่งพอถึงอายุ ยี่สิบ ปี หลวงปู่ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาโดยได้รับฉายาว่า ติคญาโณ เมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์แล้ว หลวงปู่ชื่นได้ศึกษาสวดมนต์และบทสวดปาติโมกข์ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งพรรษาก็สวดปาติโมกข์ได้แล้ว นับว่าหาพระที่เก่งเช่นนี้น้อยมาก เพราะการท่องบทปาติโมกข์ พระบางรูปต้องใช้เวลานานนับห้าปีถึงสิบปี เนื่องจากเป็นบทสวดที่ยาวและยากที่สุดนั่นเอง หลวงปู่ชื่นสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในพรรษาที่สาม หลังจากนั้นท่านจึงออกเดินธุดงค์ปลงสังขารลัดเลาะตามป่าเขาดงพญาไฟ ตามเขาลงห้วยดินแดนประเทศกัมพูชา ทำให้ท่านได้พบกับครูบาอาจารย์เก่งๆอยู่หลายรูปมากมาย ซึ่งแต่ละอาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมที่ตนมีให้หลวงปู่ชื่นจนหมดสิ้น โดยเฉพาะฤาษีที่บำเพ็ญพรอยู่กลางป่าดงดิบ ได้ถ่ายทอดวิชาขั้นสุดยอดให้หลวงปู่ชื่น เพื่อให้นำไปช่วยเหลือศิษย์ต่อไปอีก หลวงปู่ชื่นเป็นพระเถระที่มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย มีศีลจรวัตรที่งดงาม ชอบบำเพ็ญกุศลเพื่อเสริมสร้างบารมีให้แก่งกล้าขึ้น ท่านจะตื่นตั้งแต่ตีสามทำวัดสวดมนต์ และช่วงค่ำก็เช่นเดียวกัน ท่านจะสวดมนต์มิได้ขาด นอกจากจะมีกิจนิมนต์และป่วยเท่านั้น หลวงปู่ชื่น ชอบทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมมากที่สุด และเป็นความธรรมแก่ศิษยานุศิษย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ของศิษย์ทั้งหลายอีกด้วย ท่านจึงเป็นที่รักเคารพของศิษย์และประชาชนทั่วไปเป็นจำนวนมาก ได้อาจารย์เก่งวิชาทุกด้าน หลวงปู่ชื่น ติคญาโณเป็นศิษย์สายเขากุเลน ซึ่งเป็นศูนย์รวมเวทวิทยาอาคมชั้นสูง ที่เป็นฉบับแท้ดั้งเดิมของขแมรโบราณ อาจารย์องค์แรกของท่านคือหลวงปู่เอื้อย และหลวงปู่ดีสุวรรณดี สองปรมาจารย์ผู้มีพลังจิตอันลึกลับ ทั้งยังมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย เป็นที่เลื่องลือกันมากในประเทศกัมพูเชีย หลวงปู่ชื่น ได้มองเห็นการไกลในข้างหน้าว่า พรเวทวิทยาคมที่ท่านกำลังศึกษาอยู่นี้ จะเป็นประโยชน์มากแก่การทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้ช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติโยม และผู้เดือดร้อนต่างๆ ในอนาคตภายหน้าแน่นอน ท่านจึงมุมานะพยายามขยันศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคม จนสุดความสามารถ ตลอดจนศึกษาการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิควบคู่ไป เพื่อเพิ่มพูนพลังจิตให้แข็งกล้าขึ้น หลวงปู่ชื่น ท่านเรียนกรรมฐานควบคู่ไปกับวิชาอาคม จนท่านเรียนรู้ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว โดยมีการถ่ายทอดจากผู้เป็นอาจารย์จนเป็นที่พอใจ โดยเฉพาะหลวงปู่เอื้อย ท่านมีเมตตาถ่ายทอดวิชาและเคล็ดลับต่างๆให้หลวงปู่ชื่นจนหมดสิ้น หลวงปู่เอื้อย ท่านเป็นพระผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเขมร ดังชนิดที่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในเขมรณขณะนั้น ยังมอบตัวเป็นศิษย์กันหลายคน ในเวลาต่อมา เมื่อหลวงปู่เอื้อยมรณภาพลง หลวงปู่ชื่นจึงออกเดินธุดงค์บุกป่าฝ่าดงดิบ ในดินแดนเขมร เพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์อีกมากมาย จนกระทั่งท่านได้พบกับหลวงปู่ดี สุวรรณดี บนเขากุเลน ซึ่งท่านเป็นพระผู้มีมากด้วยอภิญญาณสันสูง และเป็นผู้มีพลังจิตอันลึกล้ำมหัศจรรย์เหนือโลกโดยแท้ ด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่ชื่นติคญาโณ ทำให้หลวงปู่ดีรับหลวงปู่ชื่นเป็นศิษย์แล้วจึงพากันออกเดินธุดงค์ ไปด้วยกันตามสถานที่ต่างๆ หลวงปู่ชื่น ได้ศึกษากรรมฐานและเวทวิทยาอาคมกับธาตุทั้งสี่ ตลอดจนเกร็ดเคล็ดลับการสร้าง การปลุกเสกวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังต่างๆ มากมายจากหลวงปู่ดี ทำให้ท่านมีวิชาติดตัวมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ หลวงปู่ชื่น ได้เมตตาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ในการเดินธุดงค์ของท่านให้ฟังว่า หลวงปู่ดีท่านนี้เก่งมาก ท่านเชี่ยวชาญพระเวทแทบทุกชนิด ท่านเคยเสกผ้าให้เป็นนกกระยางได้ และเสกใบไม้ให้เป็นตอกเป็นแตนได้ ทั้งยังรู้ภาษาสัตว์แทบทุกชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านสามารถล่องหนหายตัวและย่นระยะทางได้ ตลอดจนท่านเดินบนผิวน้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์อีกด้วย หลวงปู่ชื่นเล่าว่า หลวงปู่ดีท่านเคยแสดงให้ดูมาแล้ว ท่านเห็นกับตามาแล้วจึงกล้ามาเล่าให้ฟัง ท่านแสดงให้ดูก็เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติสืบต่อกันไปนั่นเอง การเรียนวิชาอาคมจะมีฤทธิ์เข้มขลังได้ ต้องประกอบไปด้วยพลังจิตอันเป็นสมาธิแกร่งกล้า ควบคู่กันไปด้วย หลวงปู่ชื่นกล่าว หลวงปู่ชื่น เป็นพระที่คงแก่การเรียนคือท่านชอบศึกษาค้นคว้าตำราและวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขอักขระยันต์ หรือวิชาอาคมอะไรที่ท่านจะทดลอง ทั้งทดลองสร้าง ทดลองปลุกเสกอยู่เสมอ เมื่อท่านลองแล้วเห็นว่าดีจริง และใช้ได้ผลจึงตามตำรา ท่านก็คัดเอาวิชาวิเศษเหล่านั้นมาสร้างปลุกเสกวัตถุมงคลให้บรรดาลูกศิษย์ และลูกหลานท่านให้ได้รับแต่สิ่งที่เป็นมงคล เป็นของขลังวิเศษไว้บูชากัน จากการคัดเลือกพิจารณาตรวจจากหลวงปู่ชื่นแล้วว่าดีจริง เห็นผลจริง จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่วัตถุมงคลของท่าน มีประสบการณ์ต่อเนื่องเรื่อยมา จนเป็นที่กล่าวขานล่ำลือจากปากผู้ที่บูชาวัตถุมงคล ของหลวงปู่ชื่นว่ายอดเยี่ยมในขณะนี้ หลังจากที่หลวงปู่เดินธุดงค์ไปยังที่ต่างๆมากมาย จนกระทั่งท่านเดินไปจำพรรษาอยู่ที่วัดนาราช อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ท่านอยู่ได้ห้าพรรษาจึงเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ จวบจนอายุท่านมากขึ้น กำลังวันชราถดถอย ท่านจึงอยู่กับที่ระยะหนึ่งต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่ชื่นได้รับนิมนต์เดินทางไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดแห่งหนึ่งในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ งานนั้นหลวงปู่นิน อนุตตโร เจ้าอาวาสวัดตาอีรูปปัจจุบัน ซึ่งเคยเป็นสหธรรมิกเพื่อนเก่าแก่ของหลวงปู่มาก่อน ได้รับนิมนต์จากทางเจ้าภาพให้เป็นพระคู่สวดเช่นกัน หลังจากพระทุกองค์เสด็จจากกิจนิมนต์แล้ว ทางเจ้าภาพได้จัดถวายอาหารเพลให้ฉัน หลวงปู่นินกับหลวงปู่ชื่น นั่งฉันในวงเดียวกัน หลวงปู่นินหันมองพระที่นั่งอยู่ข้างตัว ท่านคิดในใจว่าคล้ายเคยเห็นกันมาก่อน แต่ท่านยังจำไม่ได้ว่าเคยเห็นกันที่ไหน เพราะความที่จากกันมานานหลายสิบปี ทำให้ท่านทั้งสองแทบจำกันไม่ได้ หลวงปู่นินได้แต่คิดในใจว่าพระองค์นี้ทำไมช่างเหมือนหลวงปู่ชื่นเสียเหลือเกิน จนนอนอดใจไม่ไหว จึงเอ่ยถามไปว่า หลวงพ่อท่านอยู่วัดไหน ชื่ออะไรหรือ หลวงปู่ชื่นตอบกลับไปทันที อาตมาชื่อชื่น เป็นพระธุดงค์ยังไม่มีวัดจำพรรษา หลวงปู่นินนั่งคิดตั้งนาน ที่แท้ก็ใช่หลวงปู่ชื่นจริงๆด้วย เมื่อท่านทั้งสองนั่งสนทนาธรรมกันแล้ว หลวงปู่นินจึงได้ออกปากนิมนต์หลวงปู่ชื่น ให้มาจำพรรษาอยู่ด้วยกันที่วัดตะอี ประกอบกับช่วงนั้นหลวงปู่ชื่นมีอายุมากแล้ว และชาวบ้านตะอีก็ได้นิมนต์ท่านไว้ไม่ให้เดินธุดงค์อีก นับตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ชื่นจึงได้อยู่จำพรรษาที่วัดตะอีเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เพชรเริ่มทอแสง หลังจากหลวงปู่ชื่นมาอยู่วัดตะอี แล้วท่านก็ได้เก็บตัวเงียบอยู่แต่ภายในกุฏิหลังเล็กๆ เหมือนพระหลวงตาแก่ๆธรรมดา แทบไม่มีใครรู้จักเลยว่าท่านเป็นพระที่มีพลังจิต และมีคาถาอาคมเคร่งขลังมากมาย จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองห้าสี่สอง หลวงปู่ชื่นได้สร้างวัตถุมงคลออกมา สองสาม รุ่น ปรากฏว่าผู้ที่นำวัตถุมงคลของท่านไปบูชา ต่างมีประสบการณ์มากมายต่างๆ จากปากต่อปากทำให้วัตถุมงคลท่านบรรจุพลังจิตเวชวิทยาคมที่มีพลังมหัศจรรย์ ความวิเศษขลัง ยับยั้งภัยพาน อาถรรพ์จันไร ขจัดสรรพทุกข์สรรพโศก สรรพโรค และมีอานุภาพทั้งเมตตามหานิยม มหาโชค มหาลาภ ค้าขายดีเยี่ยม คุ้มครองป้องกัน ทำให้ชื่อเสียงหลวงปู่ชื่นดังขึ้นมาเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากขึ้นเป็นลำดับ จากปากผู้ที่ได้บูชาวัตถุมงคลของท่านไป ผู้บูชาส่วนใหญ่ยอมรับว่าวัตถุมงคลของท่านดีเยี่ยมจริงๆ ใช่แล้ว ได้ดีเกิดกาด ส่วนสาเหตุที่ท่านยอมเปิดตัวและจะสร้างวัตถุมงคลออกมาเป็นทางการเนื่องจาก ท่านกำลังก่อสร้างอุโบสถซึ่งขาดปัจจัยอยู่อีกมากมาย อีกประการหนึ่ง หลวงปู่เคยบอกไว้ว่าถึงเวลาที่ครูบาอาจารย์ให้เปิดตัวแล้วเพื่อนำความรู้เวทวิทยาที่ได้ร่ำเรียนมาสงเคราะห์พุทธศาสนิกชน และจะสร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป เสกหินลงสระกลายเป็นงูยักษ์ เมื่อครั้ง ที่หลวงปู่ชื่นมาอยู่วัดตาอีใหม่ๆท่านได้เร่งทำความเพียรปฏิบัติธรรมจนพลังจิตแกร่งกล้า ด้วยท่านเป็นพระที่รักสันโดษชอบเก็บตัวเงียบๆอยู่แต่ภายในกุฏิ ชาวบ้านจึงคิดว่าท่านเป็นหลวงตาแก่ๆไม่มีอะไร เป็นพระธรรมดาไม่มีวิชาอาคมอันใด ต่อมาทางวัดได้ขุดสระใหม่ ทางเจ้าอาวาสจึงประกาศบอกชาวบ้านว่าห้ามลงอาบน้ำในสระเพราะสระน้ำแห่งนี้พระเณรต้องใช้ดื่มกิน แต่ชาวบ้านขาดความเกรงใจท่าน ตกเย็นทั้งหนุ่มสาวพากันลงว่ายน้ำเล่น ในสระอย่างสนุกสนาน บ้างก็นำผ้ามาซักทำให้ฟองแฟบที่ซักลอยเต็มคุ้มสระ บอกแล้วก็เฉย เตือนแล้วก็ไม่หยุด หลวงปู่ชื่นจึงใช้ไม้ตายเพื่อให้รู้จักที่ต่ำที่สูง และ ที่ควรไม่ควรกันเสียบ้าง ท่านจึงนำก้อนหินมาสองก้อนแล้วเสกด้วยคาถาอาคมจากนั้น ท่านก็โยนลงไปในสระน้ำสามวันต่อมา พวกที่ชอบลงเล่นน้ำในสระภายในวัดต่างก็ตกใจแตกตื่นขึ้นตลิ่งกันแทบไม่ทันเพราะเห็นพญางูยักษ์สองตัว ว่ายน้ำไปมาในสระให้เห็นกับตากันอย่างจะจะ ชาวบ้านตาอีเห็นกันทั้งหมู่บ้าน เรื่องนี้เป็นที่เลื่องลือกันมากในอำเภอบ้านกรวดถ้าหากใครมีโอกาสได้ไปที่วัดตาอีลองสอบถามชาวบ้านดูก็ได้ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ไม่มีใครกล้าลงไปเล่นน้ำในสระที่วัดตาอีกันอีกเลย หลวงปู่ชื่น ติคญาโณวัดตาอีจังหวัดบุรีรัมย์ ยอดพระเกจิอาจารย์สายขแมรที่มีสายพระเวสสุขเข้มขลัง เปลี่ยนไปด้วยเมตตาบารมีพลังจิตญาณขั้นสูง หลวงปู่ท่านเป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐานถือธุดงค์เป็นวัด ท่านเป็นหนึ่งในศิษย์สายเขากุเลนซึ่งเป็นสถานที่ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานและพระเวทวิทยาคมชั้นสูง และยังเคยฝากตัวเป็นศิษย์เล่าเรียนวิชาอาคมจากหลวงปู่สุขวัดปากทองมะขามเฒ่าอีกด้วยซึ่งข้อมูลนี้น้อยคนที่จะรู้จัก วัตถุมงคลที่หลวงปู่ได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกล้วนแล้วแต่แรงเห็นผลและสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ที่ใช้บูชามากมาย โดยเฉพาะทางมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภค้าขายวัตถุมงคลของท่านหลายรายการที่สร้างออกมา แล้วสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้ผู้บูชามาก เป็นที่กล่าวขานกันเช่น กุมารทองดูดรก พระปิตา มหาลาภลอย องค์ฝังตะกรุดทองคำ ฝังแร่ ที่มีประสบการณ์สูงด้านโชคลาภค้าขายและขุนแผน ขุนแผนนาคเขียว และท่านก็เป็นที่นิยมสูง ถึงแม้หลวงปู่จะมรณภาพไปแล้ว แต่ก็ยังมีผู้คนสอดแสวงหาวัตถุมงคลของท่านอยู่ไม่ขาด เพราะว่าใช้แล้วพุทธคุณครอบจักรวาล เห็นผลทันที เมื่อศิษย์ใช้บูชา ทำให้ชื่อเสียงหลวงปู่ชื่นดังขึ้นมาเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป ในประเทศและต่างประเทศมากขึ้นเป็นลำดับ จากปากผู้ที่ได้บูชาวัตถุมงคลของท่านไป บูชาส่วนใหญ่แล้วยอมรับว่าวัตถุมงคลของท่านดีจริงๆ ใช้แล้วเห็นผลดีเกินคาด ขุนแผนนาคเกี้ยว และพระปิดตาตามมหาลาภลอยองค์ฝังตะกรุดทองคำฝังแร่ เป็นผลงานชิ้นเอกที่หลวงปู่ตั้งใจ สร้างไว้ให้ลูกศิษย์ใช้บูชา เพื่อให้มีโชคลาภคุ้มครองป้องกัน บูชาแล้วจะไม่จนแต่จะรวยรวยรวย ครับนี่ก็คือทั้งหมดที่ทางช่อง อัฟสตอรี่ ได้นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟัง หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ หากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใด ทางช่องและทางกระผม ขออภัยมาที่นี่ด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ